ปลากินแต่ว่ากินจับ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 
อิ่มไหม
อิ่มฉันกินน้อย
ไม่เชื่อ
ก็เสร็จแล้วนะคะ หอยเชลล์นึ่งนะคะ หอยเชลล์นึ่งราดซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะมาชิมด้วยกันค่ะอุ้ยน่ากินมากส่วนลุงคริสนะคะ ก็มันฝรั่งผัดกับไส้กรอก
ผัดกับไส้กรอก
อือฮึ
I know not look so good like these shells,
อือฮะ อือฮะเชลล์น่ากินมาก
but it tastes really good.
Yes โอเค
Okay.
นี่เอาอันไหนลี เอาอันนี้ลี โอ้
Yeah, fan club, no, I don't eat shells.
เออใช่ ลุงคริสไม่กินหอยนะฮะลุงคริสกลัวหอยไม่รู้เป็นไร
กลัวมาก
อุ้ยอร่อยอ่ะ หอยเชลล์มันกึดกึดกึดนะคะ มัน แล้วมันไม่มีหินมีทรายข้างในเลย ป้าซื้อมาเป็นกล่อง แล้วป้าก็เอามานึ่ง เดี๋ยวหลังจะผัดใส่ไฟวิสปาเกตตี้
Yeah. Yeah, classic from Italy.
เนาะ
Spaghetti with shells.
เออ
They called it pasta vongole.
อันนี้ไม่บองไม่เบิงอ่ะ อันนี้แบบว่าเป็นสไตล์ไทยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่บองไม่เบิง
Pasta vongole.
ไม่บองกะเลไม่บังกะเลนะคะ
Mm-hmm.
เอาสไตล์ไทยนะคะ
Okay.
เอาแบบว่าผัดขี้เมาหอยเชลล์ไงสปาเกตตี้ผัดขี้เมาหอยเชลล์
Mm-hmm. Chemo, okay, but not with shells for me.
เหรอ
Mm.
ก็ไม่ต้องกิน you ก็กินonly สปาเกตตี้ไง หอยเชลล์ give for me ไง มัน adapt ได้แหม
<laughs> Okay.
ทุกอย่างมัน adapt ได้
Mm.
อุ้ยนี่ด้วย จานเลย อร่อยนะคะ หอยเชลล์เนี่ย ถูกด้วยค่ะ ป้าเจอที่บิ๊กซี เนาะ
They stick or oh, they stick, yeah.
เนื้
Mm.
อเลยเขาแกะ ก็เป็นฝาเรียบร้อยแล้วแกะให้เราเรียบร้อย ก็ขายเป็นแบ็คพ็อกเป็นกล่องนะคะ
Mm-hmm.
ป้าซื้อเลย นานๆเจอไงฮะ โซนของสดนะคะ ไม่ใช่โซนของแข็ง แช่แข็งไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของแข็ง มีสตอด้วยค่ะ ใส่สตอด้วย
This food Top Team love.
ใช่ อันเนี้ยหลานป้าชอบเลยน้องทับทิมค่ะ
Mm-hmm.
ก็ปิดเทอมยังไม่เปิดเทอมนะคะ ทับทิมกับยายก็อยู่เหมือนเดิม อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปไหนกันไม่ได้ค่ะ จองตั๋วไว้ก็นั่นแหละค่ะ ก็ cancel ไปละ เพราะว่าเครื่องบินเขาไม่บินเนาะ
I think if Top Team can choose this or this. Yeah.
ถ้าทับทิมเลือกกินเนี่ยต้องกินแบบลุง ทับทิมจะไม่ค่อยชอบซีฟู้ดเท่าไหร่นอกจากกุ้งเหมือนลุงคริส ทับทิมซีฟู้ด like กุ้ง same you
Mm-hmm.
only
Order. And fish.
หอยเหินปลากินแต่ว่ากินจับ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 อะไร
I get.
eat not แบบว่า
Do again.
not เมงจับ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 
<laughs>
ลุงคริสชอบให้ป้าทำซ้ำจังเลย ชอบมา remove movie ไลท์ทูเรื่องอะไรนะ reverse movie
Yeah. Like a remote control. Rewind. Play again.
จับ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 
Rewind.
จับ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 
For fast forward.
จับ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 
Okay.
แบบเร็ว
And then off.
เดี๋ยวมาถามอะไรฉันนะ เธอปิดเสียงฉันไปละ อุ้ย อุ้ยหอยร่วง หอย โอ้ย หอยเชลล์ดาว โอ้ยอร่อยค่ะ หอยเชลล์เนี่ย จริงๆค่ะ ถ้าป้าเจออีกป้าจะเอามาผัดฉ่านะคะ ตอนแรกว่าจะผัดฉ่าแต่ว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าผัดฉ่ามันต้องมี เม็ด พริกไทยสดแล้วก็กระชายไม่มีทั้งสองอย่าง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นอีกอย่างกินคนเดียวด้วย ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน เอาที่แซ่บๆแล้วกัน เพราะลุงคริสก็ไม่กินด้วยอยู่ละ อร่อย ผักก็ ผักกาดอย่างเดียวค่ะ อย่างอื่นไม่มีแตงก็ไม่มี เมื่อวานนะคะ มีคนมาตัดหญ้าให้แล้ว เนาะ yesterday อะ วีกิฟมะม่วง มะม่วงวันนั้นนะคะ ที่เพื่อนลุงคริสเอามาให้นะคะ เรากินไม่หมด เราก็เลยแบ่งให้คนตัดสวนไป ไม่ใช่ตัดสวนตัดหญ้า เป็นยังไง Your food?
Perfect. Really good. I think I did not eat Falang food for one week. I miss it.
มีแฟนทางบ้านบอกว่า ลุงคริสอะ like to eat Thai food
Mm-hmm.
but ป้าเพชซี่ have to careful นะ เดี๋ยวลุงคริสจะเบื่อ Thai food
Mm. I will sometimes, yeah, sure.
เบื่อไหม ลุงคริสบอกว่าเบื่อบางครั้ง
Mm. Mm-hmm.
<laughs> แต่ป้าบังคับไง ต้องกิน ต้องกิน
<laughs> Yeah. So one time, one week,
ฝรั่งฟู้ด
Falang food.
ลุงคริสบอกว่าอาทิตย์หนึ่งให้ป้าทำอาหารฝรั่งสักอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ โอเคได้ <laughs> จะมีสปาเกตตี้ หอยเชลล์
Yeah, spaghetti or I love มันฝรั่ง. Mm.
นาลุงคริสก็ไม่ลงครัวละ <laughs> ลงจานอย่างเดียวอ่ะ กินอย่างเดียว
Yeah.
นาอยู่ไม่ลงครัวเลยอ่ะ
What's ลงครัว
ลงครัวก็คือ cooking อ่ะ
Ah. Mm-hmm.
ไม่ต้องคิดหรอก รู้
I think about what I can do, but I have no idea because
ลุงไม่มีไอเดียค่ะ
I'm not so good on cooking.
คือไม่ good for cooking นะคะ
ลงครัวไม่ดี
<laughs> นี่ตัวเซลงครัวไม่ดีขี้เกียจ
No, you say that.
<laughs> ไม่อยู่เซสิ
ลงครัว
ไม่ดี
ไม่ดี
ผม
ผมขี้เกียจ
<laughs> เร็วเชียวนะขี้เกียจอะ
Yeah.
I think I finished before you were Chris.
This is a little bit. This is order for you.
ทุเรศฉันกินน้อยฉันเป็นคนกิน น้อย
Of course you finish first.
กินน้อยใช้น้อย ลุงคิดบอกว่านี่ออเดิร์ฟ
But it's not happened a lot many times, no?
I eat little bit seriously. I not eat so much.
Yeah.
เป็นคนกินน้อย
Yeah.
พูดน้อยกินน้อย ใช้น้อย <laughs> คิดบอกอย่าอย่าพูดเหมือนไม่เชื่อเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ดูหนังอะไรเลยค่ะ สวยสยองอะค่ะ ป้าก็แนะนำเรื่องเดิมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะไปดูเลย แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ดูอะไรเลย
Mm.
อาจจะมีค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีหนังอะไรน่าดูที่ป้าสนใจป้าก็ไม่ดูนะ คะ
I talked yesterday with my friend. We will have a problem with movies now because they can,
ฮะ movie
yeah, because they cannot make movies anymore because of COVID.
อื ม
So they cannot make new movies for 3, 4 months.
อืม
So all the good movies they produce already, they stop,
อุ้ย
and then there is no new movies.
อืม
Hmm. Yes.
อืม มีกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยบำรุงหัวใจนะคะ ใครที่ทนกลิ่นฉุนๆได้กินเลยนะคะ เห็นไหมใครทนไม่ได้ก็ซื้อแคปซูลมากิน อะไรนะ
Hmm.
<laughs> ลุงคิดบอกว่า ตอนนี้มันไม่มีหนังใหม่เลย เพราะ ตอนนี้เป็นโควิดทำให้คนผลิตหนังเขาไปทำหนังไม่ได้ค่ะ
You know. Yeah.
ใครก็กลัวติดโควิดกัน เพราะว่าเวลาทำหนังอะก็ต้อง have producer have people make camera ต้องมีคนถ่ายทำต้องมีนักแสดงมัน
Yeah.
หลาย มัน รวมกัน
They cannot come together. And I like to watch The Walking Dead.
อืม
So this season number, what is this season number 9 or number 10? Have 11 episode, 11 steps,
อือฮึ
and the last one
อืม
they cannot show because of COVID, they cannot finish.
อื ม
So everybody wait for the last step. They cannot show.
Finish.
They say, oh, we show it next year.
ใช่ I go wait The King Zombie The King from Korea too.
Hmm. Oh, they have a new season.
ใช่ but them cannot make ไง
No, see?
อืม The King เนาะที่ว่าเป็นซอมบี้ลุงคิดก็รอ
Hmm.
The Walking Dead จบซีซั่น
Mm-hmm.
เขาสร้างไม่ได้ไงฮะ เพราะว่านักแสดงเขาก็มารวมตัวกันไม่ได้ เพราะว่ากลัวติดโรคก็เลยดูแต่หนังเก่าๆ now only old movie
Yeah.
อืม
Yeah. No,
มีแต่หนังเก่าๆจริงๆค่ะ ป้าก็หาดูแต่หนังเก่าๆ เวลาเบื่อๆเนาะโอ้โหก็จะหมดวันอย่างเงี้ย
Hmm.
บางทีงานเราบางทีก็ว่างสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็โอ้โหอยาก relax หัว ต้องหาไปดูหาดูหนังตลกละ อร่อยมาก เจออีกจะซื้ออีก ไม่แพงด้วยค่ะ
อิ่มไหม
อิ่ม ฉันกินน้อย
ไม่เชื่อ
<laughs> คิดอยู่นี่ พูดจาไม่ใช่ฉะฉานนะคะ จัดจ้านนะคะ ปากจัดนะคะอยู่เนี้ย <laughs> เอามาชิมหน่อยสิลุง
Hmm? Ah, you do? Sure.
ขออนุญาตนะ เอาชิ้นใหญ่แล้วกัน ลองชิมนะคะ
Wait, I have to take with the onions too.
อ๋อ
Important for the taste. Mm-hmm. Okay.
อิ่มนะคะเนี่ย มันฝรั่ง
Oh yeah.
อร่อยดีลุง เหลือ3หอย แฟนทางบ้านหลายคนจะถามหาโซดานะคะ
Show. Uh-huh.
โซดาอยู่ห้องลุงคริสค่ะ เปิดแอร์ให้ค่ะ ไม่ยอมลงมา เรียกก็ไม่ลงค่ะ
You can, in the end screen, you show that because there is a video when I cook that. An old video, you can show that in the end screen.
อ๋อ ลุงคริสเคยทำให้ดูแล้วนะคะ ลุงคริสลงครัวค่ะเมนูนี้ เดี๋ยวถ้าป้าหาวิดีโอเจอเดี๋ยวป้าจะแปะที่ท้ายคลิปนี้ให้แล้วกันนะ
Mm-hmm.
อุ้ยหมดพร้อมกันเลยลุง ลุงกับแม่ตักให้
Mm-hmm.
โอเคลุงกินพร้อมกันเลย นี่ I finish before you แล้วน่ะ you ไม่ eat อ่ะ
Congratulations.
อะไรอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ
ดีใจด้วย
ลุงคริสบอกว่า อุ้ยฉันหมดก่อนเธอ ลุงคริสบอกว่า ดีใจด้วย congratulation
Congratulations.
congratulation โอเคนะคะ คือดีใจด้วยนะคะ congratulation ก็นะคะ เราสองคนตอนนี้นะคะ ก็มาชิมให้ดูแล้วนะคะ ก็หอยเชลล์ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ แล้วถูกด้วยค่ะ กล่อง 33 บาท เห็นของถูกเนี่ย ป้าเพชรซี่วิ่งเลยนะคะ สไตล์แม่บ้านเลยนะคะ วิ่งไปแย่งกับคนอื่นเขาเลยนะคะ เราไม่รักษาภาพพจน์ตอนแย่งของนะคะ เพราะว่าของถูกค่ะ แม่บ้านต้องซื้อถูกที่สุดนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูแล้ว มาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ ลุงคริสก็กินอาหารลุงคริสป้าก็อาหารของป้านะคะ หอยเชลล์นึ่งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
Thank you for watching. Now watch Longkua Long Chris do that here. You can watch
อะไรนะลงครัว
here. Longkua.
ลงครัว โอเค
No? วิธีทำ
ที่